ดูโฆษณาให้เขาหน่อยนะคะ จุ๊บจุ๊บ น่ารักที่สุดเลยค่ะ ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่ 353 คฤหาสน์ตระกูลสือ สิงไพ่สือไม่ได้กลับมาบ่อยนัก ครั้งนี้เขากลับมาคุณนายสือก็เลยดีใจมากเป็นพิเศษ คุณนายสือเรียกมารวมตัวกินข้าวด้วยมื้อหนึ่ง ทั้งหมดนี้ต้องโทษสิงไพ่สือคนเดียวเลย กินเสร็จแล้วแทนที่จะกลับเลย ก็ไม่นึกว่าเขาจะออกตัวไปส่งพวกเรากลับ หรือว่าเขามีแผนอะไรอยู่ เขาจะไม่ทำอะไรโง่ๆในคฤหาสน์ตระกูลสือ เพื่อให้ฉันขายหน้าหรอกมั้ง ชิงโจ เอาแล้ว ไอ้ชั่วนี่ก่อเรื่องอีกแล้ว อย่าลืมเรื่องที่รับปากฉันไว้นะ ภายใน2 เดือน ไปเลยไป ไปให้ไกลเลย เมื่อกี้ที่เขาพูดหมายความว่ายังไงเหรอ ไม่มีอะไร เขาพูดจาไร้สาระแบบนี้อยู่แล้ว นายก็รู้ดีไม่ใช่หรือไง ชิงโจ เธอมีอะไรปิดบังฉันอีกแล้วเหรอ บ้านใหม่ คุณนาย วันนี้ฉันทำข้าวมา เพื่อให้เกียรติแก่คุณด้วยค่ะ เป็นอาหารที่มู่ซื่อชอบทั้งนั้นเลย คิดจะมาเอาใจมู่ซื่อสินะ แต่ยังไงก่อนหน้านี้ เขาก็เคยช่วยจัดการกับไช่ชางถิงให้ ก็ควรทำดีกับเขาหน่อย ฉันเหนื่อยแล้ว ให้ท่านนายพลกินเถอะ กู้ชิงโจว เธอเสแสร้งก็เสแสร้งให้ดีกว่านี้หน่อย เธอชอบขับไล่ไสส่งฉันให้ไปหาคนอื่นมากขนาดนี้เลยใช่ไหม ในฐานะคุณนายของนายพลทหาร เธอก็เสแสร้งได้เกินจริงไปหน่อยนะ นี่เธอมีความสัมพันธ์ลับกับสิงเพ่ยสือมากมายแค่ไหนกันแน่ ไม่สนใจที่ฉันจะยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงคนอื่นเลยสักนิดเลยเหรอ ผู้หญิงแบบนี้เป็นงูพิษที่แสนเย็นชาจริงๆ นายหมายความว่าไง ได้ ฉันจะทำตามที่เธอต้องการ แต่ท่านนายพล คืนนี้ฉันจะนอนกับเธอ ตามบันทึกประจำเดือนของบ้าน ช่วงไม่กี่วันนี้ ก็แทบจะเป็นช่วงอันตราย ที่จะตกไข่ของคุณนายผ่านเข้าพอดี ฉันจะบอกเขาดีไหม ช่างเถอะ ยิ่งพูดก็ยิ่งผิดเข้าไปอีก เดี๋ยวจะทำให้เขาเข้าใจผิดว่าฉันหึงหวงคุณนายผาน ถ้าแบบนี้คงไม่ดีแน่ ไม่แน่ว่าเขาก็อยากมีลูกสักคนอยู่พอดีก็ได้ 3 วันต่อมาที่นอกเมือง พูดมาสิ เรื่องสำคัญที่บอกฉันทางโทรศัพท์ไม่ได้คือเรื่องอะไร เธอดูผอมลงเยอะเลยนะ เธอกินอยู่ไม่ดีเหรอ ทำไมน้ำหนักถึงไม่ขึ้นบ้างล่ะ ถ้านายไม่มายุ่งกับฉัน ฉันอาจจะน้ำหนักขึ้น สัก5 ขีด 10 ขีดก็ได้ ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ ว่ามันเป็นแค่ข้ออ้างที่ไร้ยางอายแบบนี้นะ ชิงโจ ฉันเหนื่อยมากเลย ฉันไม่ได้หลับมา3 วัน 3 คืนแล้ว ชิงโจ ฉันอยากจะนอนสักพัก ขอพิงหน่อยนะ เป็นไรอีกล่ะ เขาไม่ได้คิดระวังตัวกับฉันสักนิดเลยจริงๆหรอ เขามองออกว่าฉันฆ่าเขาไม่ได้อยู่แล้วงั้นเหรอ ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่ 354 ครึ่งชั่วโมงต่อมา ไงชิงโจ อยากตื่นขึ้นมาในอ้อมกอดของเธอแบบนี้ทุกวันจังเลย ไม่สิ ได้หลับแบบไม่ต้องตื่นท่ามกลางกลิ่นหอมแบบนี้ก็ไม่เลวเหมือนกัน สิ่งไพ่สือ นายเป็นบ้าอะไรอีกแล้วเนี่ย ครั้งหน้า ครั้งหน้าฉันจะต้องฆ่าไอ้เลวนี่ให้ได้เลย มันเป็นแค่การตอบสนองที่มีเงื่อนไขนี่น่ะ มาเข้าเรื่องกันวันนี้ที่ฉันเรียกเธอมาก็เพราะว่ามีเรื่องสำคัญมากจริงๆนะ เรื่องสำคัญมากเหรอ หมายถึงว่าจะสอนฉันขับรถเหรอ มันเป็นเรื่องสำคัญตรงไหน เรื่องสำคัญอยู่แล้วสิ อีกไม่กี่วัน ฉันต้องไปฐานลับ รองหัวหน้าตรงที่มั่นบนเขาขับรถชนต้นไม้ตายตอนหลบหนี ชิงโจไม่เคยยอมมาก่อนเลย ถ้าตอนนี้เธอชนเข้ากับต้นไม้จริงๆ คงจะอันตรายมากแน่ ชิงโจ พอเธอขับรถเป็นแล้ว ไม่ว่าเธอจะหนีตอนไหนก็ยังมีโอกาสรอด แต่ถ้าจะหนีก็ต้องหนีอย่างปลอดภัยด้วยนะ กู้ชิงโจ มีสติหน่อยสิ ก็ได้ ฉันจะเรียน จะตกหลุมพรางที่อ่อนโยนของเขาไม่ได้เด็ดขาด ชีวิตนี้ยากลำบากมากพอแล้ว จะเรียนรู้เทคนิคที่ทำให้ปลอดภัยเพิ่มอีกเรื่อง ก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีอะไร แม่สาวน้อยใจร้ายอย่างเธออย่าได้คิด จะไม่ขับรถหนีไปจริงๆนะ สิงไพ่สือ นายคิดจะทำอะไรเนี่ย ชิงโจ ฉันรีบร้อนขับรถมาจากระยะทางไกลถึง8 ชั่วโมง เมื่อไหร่เธอจะโอนอ่อนผ่อนตามฉันบ้างสักที ผู้หญิงโอนอ่อนผ่อนตามก็มีเยอะแยะ ขาดฉันไป ไม่เป็นไรหรอก แต่ฉันก็แค่ต้องการเธอ ฉันไม่เรียนแล้ว เด็กดีหน่อยสิ ฉันไม่ยั่วโมโหเธอแล้ว ฉันจะกลับเมืองผิงเฉิง จะไปเตรียมเรื่องรับตัวเธอกลับ ระหว่างนี้ ก็ตั้งใจฝึกขับให้ดีนะ บ้านใหม่ สิงไพ่สือเคยใช้อำนาจบาตรใหญ่ครอบงำสนามบินมาแล้ว ไม่ว่าเรื่องอะไร ก็ทำได้ตามที่ใจต้องการ แต่เมื่อกี้เห็นได้ชัดว่าเขาจงใจอดกลั้นความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ เขากำลังกังวลอะไรอยู่กันแน่นะ คงไม่ได้เห็นว่าฝีมือการขับรถของฉันห่วยแตกหรอกมั้ง ฉันก็แค่ฝีมือไม่มากพอก็เท่านั้นเอง ที่แท้ก็มีเรื่องที่ชิงโจของฉันเรียนรู้ไม่ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย หยุด เธอไปไหนมา เขาทำอะไรเนี่ย ไปหาคุณพ่อคุณแม่ อย่างกับว่าจะจับชู้โกหกไปตามสัญชาตญาณ เธอโกหก ฉันเพิ่งกลับมาจากบ้านตระกูลเหยียนไม่เห็นเจอเธอเลย บอกมาสิ เธอไปเจอใครมา เธอไปเจอสิงไพ่สือมาใช่ไหม นายส่งคนสะกดรอยตามฉันนั้นเหรอ อะ มูซือ นายจะทำอะไร กู้ชิงโจ เธอคิดว่าเธอสามารถควบคุมทุกอย่างให้อยู่ในมือเธอได้งั้นเหรอ เธอใส่ซื่อเกินไปแล้ว ถึงเวลาสอนบทเรียนให้เธอซะหน่อยแล้วล่ะ มูซื่อ นายมีสติหน่อยสิ มูซื่อ นายพอใจที่ตัวเองเป็นแบบนี้เหรอ กู้ชิงโจว มาเป็นภรรยาของฉันซะ เลิกความได้แล้ว ถอยออกมา หรือว่าเขารู้เรื่องหนังสือหย่าแล้วนะ นางเอกจะรอดไหมเนี่ย เอ๊ะเอ๋นิชาแอบ spoil ให้ทุกคนฟังดีกว่า ตอนต่อไปนะคะ จะมีคนถูกยิงนะคะ ก็บอกเท่านี้แหละค่ะ แล้วก็จะบอกว่าซิกแพคมูซื่อก็แซบอยู่นะ <laughs> เรื่องนี้แต่หุ่นแซบๆแต่แบบว่า พรุ่งนี้เราก็มาติดตามกันว่าจะอะไรยังไงนะคะ ตามนี้เลยค่ะ จุ๊บจุ๊บ